เอาเลยนะยิงได้เลย
ออโต้
กดค้างเลย
จะบินจะบิน
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเดลต้าเช่นเคย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องประวัติความเป็นมาของปืน Tavor Tar ยี่สิบเอ็ด กันนะครับผม เป็นปืนที่เป็นเรื่องน่าสนใจทำให้ผมเนี่ยพยายามสืบค้นข้อมูลตัวปืน เนื่องด้วยเป็นหนึ่งในปืนเล็กยาวหลักของกองทัพบกไทย ที่ประจำการในชื่อว่าปืนเล็กยาวแบบ ห้าสิบ ทดแทนปืนเก่าๆอย่างปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง หรือปืนเล็กยาว สิบเอ็ด หรือ เอช เค สามสิบสาม ที่ใช้มานาน ในบทความนี้จะกล่าวถึงการออกแบบตัวอย่างแรกๆไปจนถึงปืนแบบต่างๆในตระกูลนี้ออกมาให้เห็นในปัจจุบันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม ก่อนจะรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผม DeltaGamer เก้าเก้าห้าศูนย์ ที เอช ก็ต้องขอกราบอภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัท ไอ เอ็ม ไอ หรือ Israel Military Industry ในขณะนั้นได้เริ่มการพัฒนาปืนเล็กยาวแบบใหม่ เพื่อทดแทนปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง และปืนเล็กยาวกะหลิว ในตอนแรกแบบร่างของทาโวเริ่มต้นจะเป็นการนำรูปทรงคร่าวๆของปืนเล็กยาวแบบ Bullpup ที่มีในช่วงนั้นมาวาดประกอบและเปรียบเทียบหาจุดที่ลงตัวของตัวเอง แม้ว่ายังไม่มีการออกแบบกลไกการทำงานอื่นๆของตัวปืน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เริ่มทดสอบการใช้งานโดยกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอล โดยใช้ชื่อว่า Tavor Tar ยี่สิบเอ็ด หรือ Tavor Assault Rifle for twenty-one Century ถ้าเป็นแปลภาษาไทยคือ ปืนเล็กยาวจู่โจม Tavor สำหรับศตวรรษที่ สิบเอ็ด เพื่อทดสอบหาปัญหาและแก้ไขให้ตัวปืนสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ตัวทดสอบโดย ไอ ดี เอฟ ผมจะมาดูเปรียบเทียบท่ายิงแบบต่างๆกับปืนทรงธรรมดานะครับ จะเห็นได้ว่าปืนทรง Bullpup เนี่ย โอ้โห ต่างกันแบบราวกับฟ้ากับเหวเลยนะฮะ คือว่าแบบ standard อะอย่างโค้โมเดลหกห้าสามเนี่ย มันจะยาวกว่าปืนทรง Bullpup นะฮะ ก็จะเห็นได้อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละนะครับ รูปนี้อย่างคุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับ นั่นก็คือหัวหน้าทีมออกแบบอย่างแซลแมนเชฟได้แสดงตัวต้นแบบขั้นต้นที่มีระบบการยิงนะครับ โอ้โห มองเผินๆผมนึกว่าเจอ ซี อาร์ ยี่สิบเอ็ด ของแอฟริกาใต้นะครับ โอ้โห เหมือนกันเด๊ะเลย แต่ว่ามันคนละรุ่นแล้วนะครับผม เพราะว่าไอ้รุ่นเนี่ยมันเป็นตัวต้นแบบนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ปัจจุบันกองทัพบกไทยมีปืนระยะยาว ห้าสิบ หรือทาโวเข้าประจำการทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน กระบอก เพื่อทดแทนปืน เอส สิบหก เอ หนึ่ง ยอดการจัดหาทั้งหมด หนึ่งแสนหกพันสองร้อยสาม กระบอก จากนั้นกองทัพเรือได้จัดหาปืนระยะยาว ห้าสิบ รุ่น เอ็กซ์ เก้าสิบห้า เข้าประจำการหน่วยรีคอน การออกแบบ ฮาโวทา ยี่สิบเอ็ด ถูกดีไซน์ให้เห็นถึงการใช้งานง่าย มีน้ำหนักที่ไม่หนักมาก สามารถถือได้มือข้างเดียว รวมถึงการเล็ง ซึ่งในการเล็งเป้านั้น จะมีกล้องสำหรับเล็ง โดยมีจุดในลำกล้อง เมื่อจะยิงก็ให้จุดที่อยู่ในกล้องให้ตรงกับจุดที่ยิง ก็จะตรงพอดี ที่สำคัญปืนจะมีสองแบบ คือสำหรับคนถนัดซ้ายกับคนถนัดขวา ก็มีที่ขึ้นลำที่ต่างกันไป ด้านแมกกาซีน ที่ใช้ใส่กระสุนก็จะเหมือน เอ สิบหก ทั่วไปในปีคศ สองพันห้า บริษัท ไอ เอ็ม ไอ Small Arms Range ได้แยกออกตัวมาเป็น Israel Weapon Industry หรือ ไอ ดับเบิลยู ไอ และทำตลาดภายใต้แบรนด์ ไอ ดับเบิลยู ไอ นับตั้งแต่นั้นมาและปัจจุบัน ไอ ดับเบิลยู ไอ เป็นบริษัทในเครือของ เอส เค Group ที่เป็นกลุ่มบริษัทอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอล